สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดกำลังจะไปสตูดิโอถ่ายภาพโปรไฟล์ที่เปิดใหม่ในปอยเปตค่ะ เกดก็เลยมาเริ่มต้นที่หน้าด่านเลยค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาไปจนถึงสตูดิโอเลยนะคะ ไปไปกัน
ด้วยความที่เกดรู้จักกับเจ้าของสตูดิโอเป็นการส่วนตัวค่ะ เขาก็เลยขับรถมารับเกดที่หน้าด่านค่ะ คือเกดนัดเขาที่หน้าด่านเพราะว่าเกดอยากมาถ่ายตั้งแต่ที่หน้าด่านแล้วก็ไปจนถึงสตูดิโอ ทุกคนจะได้รู้ว่าสตูดิโอไปทางไหนอะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเขาก็ไม่ได้มารับทุกคนแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาเลี้ยวรถในฮอลิเดย์ค่ะ แต่จนแล้วจนรอดเกดก็ไม่ได้ถ่ายให้เห็นทางจนไปถึงที่สตูดิโอนะคะ เพราะว่าเขาอะพาเราไปถ่ายนอกสถานที่คือเราไปกินข้าวแล้วก็ไปถ่ายนอกสถานที่กันก่อนแล้วฝนตกอย่างหนักเลยค่ะ เกดก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นว่าสตูดิโอไปทางไหนอะค่ะ
Two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이
เรามารีสอร์ทกัน คือว่าเราจะมากินข้าวที่สตูดิโออะค่ะ เขาก็จะมีถ่ายรูปแบบทั้งใน indoor แล้วก็ outdoor ถ้าเป็น indoor ก็คือถ่ายในสตูดิโอ ถ้าเป็น outdoor ก็คือเราก็เขาก็จะพาออกไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆที่เราอยากไปอะค่ะ โดยที่ราคาไม่เท่ากันนะ
អានោះវាបានទេសភាពចេះទេយល់ទេគឺនេះវាមានស្ពានវាមានទឹកហ្នឹងទៅ
ที่นี่ชื่ออัลโบ
អានេះឥណ្ឌូវាចូលចិត្តមក ស្ទូចត្រីច្រើន។
อ่าอัลโบรีสอร์ทเหรอ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเป็นซุ้มๆ แล้วก็มีอะไรบ้าง แอบดูหน่อยนะ นี่คือเกดก็มากับโคลิน แล้วก็แฟนโคลินค่ะ โคลินเป็นเจ้าของสตูดิโอถ่ายภาพ พาเดินดูรอบๆหน่อยค่ะ นี่อัลโบคาเฟ่ อ๋อ เล็กๆเหรอ หรือว่าเดินเข้าไปข้างในได้ ไปแอบดูหน่อยนะอ๋อ คาเฟ่เขายังไม่เปิดเหรอ ตอนนี้เปิดเฉพาะร้านอาหารเหรอ โอ๊ย แต่ว่าก็สวยแล้วแหละ มาถ่ายรูปโน่นนี่นั่น ได้เดินไปเดินมาก็สนุกสนานแล้วแหละ ว้าว ชอบจังเลยอ่ะ มีสะพานน้อยๆให้ข้ามด้วยค่ะ นี่ แต่ข้ามไปไหนล่ะ ที่นี่เขาก็เป็นบ่อตกปลาด้วยนะคะ เขาก็คงจะมาตกกันตอนเย็นๆนะคะ โน้นเห็นไหม เขาก็มีตรงโน้นนะคะ เกดเคยไปหลายที่ละ เขาก็จะนั่งเรีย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 งกันแล้วก็ตกปลา โอ้ร่มรื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาตอนประมาณบ่ายโมงแล้วแหละ อ๋อนี่ไงคะ ซุ้มนี้เขาก็ตกปลากันอยู่นะ นั้นมีหนุ่มๆเขาก็มีเบ็ดมาคนละคันสองคัน มันคงเป็นกิจกรรมที่เขาทำแล้วสนุกกันเนาะ เกดตกปลาไม่เป็นนะ ก็เลยไม่เคยตกปลาเลย รายการอาหารเยอะมากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะสั่งไม่ถูกค่ะ ดูรูปแล้วก็จิ้มเลยค่ะ โคลินเขาก็เริ่มงานของสตูดิโอเขาเลยค่ะ ก็คือการถ่ายรูปนอกสถานที่อะค่ะ เขาก็ให้เกดไปตรงโน้นตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูป คือเกดก็แอคท่าไม่ค่อยเป็นนะคะ เกรงใจน้องเขาจัง คือเขาก็จะได้ท่าซ้ำๆอะ เปลืองฟิล์มมากเลยอะค่ะ
โอ้ยอันเนี้ยค่ะ เป็นการถ่ายนอกสถานที่นี่คือ outdoor เราอะเลือกสถานที่เองได้แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราอะจะไปถ่ายที่ไหน แล้วก็ออกมาถ้าเป็น indoor ในสตูดิโออะค่ะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ถ้าเป็น outdoor แบบนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ว้าว สวยมาก ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อาหารของเขาก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ มันดูน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ ว้าว
น่ากินอ่ะ
นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบว่า เกลือพริกไทย แล้วก็บีบมะนาว จะบอกว่าผัดผักบุ้งอ่ะ อร่อยมาก แล้วเขาใส่เครื่องในไก่มานะ คือมันอร่อยทุกอย่างแม้แต่กระเทียมแม้แต่ทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะ ส้มตำอะค่ะว้าวมากเลยจานใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นส้มตำค่ะ แล้วก็ไก่มาเป็นตัวๆเลยอ่ะ
จะนิยมกินไก่บ้านค่ะ
นี่ก็ได้แล้วมั้ง
พอตั้ง
เอ้ยไม่รู้ว่าเขาแบบอย่างนี้หรือเปล่าโอเคละฝีมืออีฉันเองค่ะ ทุกคนคะกินข้าวยังไม่เสร็จเลยฝนจะตกแล้ว เราต้องไปที่อื่นกันแล้วแหละ
ที่นี่เขามีห้องพักแบบพูลวิลล่าด้วยนะคะ ราคา พันสองร้อย กับ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ ที่นี่มีลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ คือโคลินงานยุ่งมากเลยค่ะ บางวันนะคะ สองสามงานเลยค่ะ
อ๋อ มีห้องน้ำด้วยเหรอ เฮ้ยมีกระจก นี่ นี่คือโคลิน นี่คือภรรยาเขาอะค่ะ เมื่อกี้ที่เราไปด้วยกันมา เอออ๋อ รูปแต่งงาน ไม่รู้เขาให้ถ่ายตรงไหนได้บ้าง ถ่ายของเขาหมดเลยนี่ นี่ ว้าว อยากได้รูปบานใหญ่ขนาดนี้บ้างเนี่ย ดูดีหล่อมากเลย ทั้งหล่อทั้งสวย ที่นี่อะค่ะ คือว่าเขาจะมีแต่สตูดิโออย่างนี้นะ แล้วเราก็มาถ่ายรูป ถ้าจะเอาแบบว่าเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมอะค่ะ เขาอะสามารถเรียกให้ได้
นี่ค่ะมุมนี้ก็จะเป็นโบราณโบราณหน่อยนึง ถ้าจะถ่ายตรงนี้เขาก็คงจะเคลียร์ของออกอะค่ะ ที่นี่คือสตูดิโอถ่ายภาพ White Studio ค่ะ อยู่ที่ไดทำไมค่ะ ก็อยู่ห่างจากปอยเปตอยู่ห่างจากหน้าด่านนะคะ ประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตร หรือ เจ็ด กิโลเมตรเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะมาคือวันนี้ด้วยความที่เรารู้จักกันเป็นส่วนตัวเขาก็เลยไปรับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าอื่นก็คือต้องมาสตูดิโอเองนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตรงหน้าสตูดิโอนะคะ เพราะว่าฝนตกอะค่ะ แล้วก็สตูดิโอเขาก็ยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์ มันก็ยังมีกองวัสดุก่อสร้างกองอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ มันดูไม่สวยงามค่ะ
Okay, okay. One, two, one, one, two, three.
โอเค โอเคไหมสวยไหม โอเค มาน่ารักน่ารักโอเค ไอเราเราอะได้เดินมากลับมาแล้ว
Okay, one, two, three. One, two, three. Okay. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay.
ขอบคุณมากสำหรับวันนี้
ประมาณ
<laughs> บ๊ายบาย วันนี้สนุกมากค่ะ ได้รูปเยอะมาก รูปสวยมาก คือเขาอะให้ทั้งหมด สามสิบ รูปเลยนะคะ แล้วก็เขาส่งเป็นไฟล์ให้เรานะ แล้วก็เออมันมีหลายแพ็กเกจต้องถามเขาเอง
ទៅ
มันเยอะพูดไม่หมด <laughs> ลืม
ហើយ ឃើញ របស់ហ្នឹង
เขาเขาก็จะมีแบบที่ให้เลือกว่าคุณจะเอาภาพแบบนี้ หรือว่าคุณจะเอาเป็นไฟล์วิดีโอ แล้วก็โอ๊ยหลายอย่างนะคะ แต่ที่นี่คือถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็ชอบ <laughs> เดี๋ยวจะมาอีก สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย